อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากวางแผนปรับทัพชุดใหญ่ช่วงซัมเมอร์ โดยหนึ่งในตำแหน่งที่ให้ความสำคัญคือแนวรับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีแผนที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมคนปัจจุบัน ทำให้กุนซือชาวดัตช์เล็งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมาช่วยกู้ฟอร์มแม็กไกวร์ โดยคนที่เคยตกเป็นข่าวหน้านี้ก็คือชูสกุนเด้ เปาตอเรส และยอสโก กวาดิโอน ส่วนรายของมาคารัสฟอร์ด เดอะเทเลกราฟระบุว่าเทนฮากยังชั่งใจว่าจะเก็บไว้หรือขายในซัมเมอร์นี้ เพราะนี่คือนักเตะท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์โดยแท้ และมองว่ายังมีแฟนบอลอีกไม่น้อยต้องการให้อยู่ต่อ แต่อันดับแรกนักเตะต้องกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งให้ได้ก่อน ทางด้านสปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนาอาจยอมใจอ่อนปล่อยเฟรงกี้เดยอง มิดฟิลด์ชาวดัตช์ที่เคยร่วมงานกับเทนฮากสมัยเล่นให้กับอาแจ็ค หากแมนยูยอมควักเงินก้อนใหญ่จ่ายตามที่สโมสรต้องการ ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าของสโต๊กแสดงความเห็นแบบตรงไปตรงมาว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูลเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีฝีเท้าเก่งกว่าลิโอเฟอร์ดินานด์แบบต่อหน้าให้เจ้าตัวได้ยิน ผมจะพูดให้มันชัดเจนไปเลยนะ แม้ริโอเฟอร์ดินานด์จะอยู่ตรงนี้ด้วยก็ตาม ว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์คือเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เก่งที่สุดตลอดกาลของโลกฟุตบอล เขาไม่ใช่แค่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งเหนียวแน่น เป็นหัวใจหลักในแนวป้องกันให้ทีมเท่านั้น แต่ยังสามารถเติมขึ้นมาทำประตูได้น่ากลัวอีกด้วย ซึ่งผมเคยเล่นกับเฟอร์ดินานด์มาหลายปีจึงรู้ดีว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่ก็เข้าใจถึงความแตกต่างกับฟานไดค์อย่างชัดเจน ฟานไดค์เป็นกองหลังที่มีส่วนร่วมกับเกมทุกอย่าง ทั้งรุกและรับ ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเอาชนะเขาได้อย่างไร เพราะรูปร่างสูงใหญ่ก็จริง แต่ดันวิ่งเร็วอีกต่างหาก ความแกร่ง ความแม่นยำ การเล่นกับลูกฟุตบอล ผมไม่เคยเห็นเซนเตอร์คนไหนทำได้ดีทุกเรื่องแบบนี้มาก่อน สิ่งเดียวที่เฟอร์ดินานด์มีเหนือกับฟานไดค์ก็คือจำนวนแชมป์ที่เคยคว้าได้กับแมนยูไนเต็ด โอเคในอดีตเราอาจมีคนอื่นเช่นปาโล มาลดินี ฟรังโก บาเรซี่ ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นตำนานที่เก่งที่สุดตลอดกาล แต่เอาจริงๆพวกเขาก็อาจจะไม่ได้เหนือกว่าฟานไดค์เช่นกัน และเฟวารานแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าทีมของเขาจะกลับมาทำผลงานได้ดีกว่าเดิมแน่นอนในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า แมนยูกำลังจะจบฤดูกาลนี้ด้วยความผิดหวัง เมื่อพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดๆได้ เช่นเดียวกับการพลาดโอกาสในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยพวกเขาเหลืออีกสองเกมจะจบฤดูกาลนี้ แน่นอนมันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ แต่ผมยังคิดในแง่บวก และผมคิดว่าปีหน้ามันจะดีกว่านี้ เราสามารถคุมเกมให้ดีกว่านี้ได้ บางเวลาในเกมเราเล่นดี ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่หลังจากนั้นเรากลายไปเล่นแย่ไป สิบถึงสิบห้า นาที เราเสียแต้มไปเยอะมากจากสถานการณ์ลักษณะนี้ ผมคิดว่าความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ต้องพัฒนากัน และนั่นต้องมาจากการฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าผมจำเป็นจะต้องการ pre-season แบบเต็มที่เพื่อรักษาความฟิตตัวเอง และฤดูกาลหน้ามันจะต้องดีกว่านี้ ทางนี้แมนยูไนเต็ดจะได้ตัวเอริกเทนฮากมาคุมทีมในฤดูกาลหน้า ซึ่งวารานเคยลงเล่นกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมของเขามาแล้วในปี สองพันสิบเก้า สมัยที่ยังอยู่กับเรอัลมาดริด พวกเขาเล่นดีมาก ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับเขา ผมคิดว่าเขามีประสบการณ์ที่ดี และเป็นบุคคลที่ดีในการทำงานที่นี่ ทีมเชอร์เวิร์ดอดีตผู้จัดการทีมสเปอร์วิจารณ์บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางของแมนยูว่าไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนอย่างที่ได้รับคำชื่นชม แข่งทีมชาติโปรตุเกสทำ สิบ ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จาก สี่สิบสี่ เกมในฤดูกาลนี้ ต่างจากฤดูกาลที่แล้วที่ทำไป ยี่สิบแปด ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ใน ห้าสิบแปด เกม ซึ่งถูกมองว่าการมาของโรนัลโดเป็นการบดบังศักยภาพ และเล่นก็เกรงใจแข้งรุ่นพี่ทั้งในสโมสรและทีมชาติ แม้จะเพิ่งทำประตูได้ในเกมล่าสุดที่เปิดรังถล่มเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ แต่เชอร์วูดยังวิจารณ์ผลงานของบรูโน่ว่ายังไม่ดีพอเหมือนกับที่ได้รับคำชมมาโดยตลอด มันไม่ได้ยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา และผมคิดว่ามันยิ่งแย่ภายใต้การคุมทีมของราฟรังนิก พวกเขาทำได้ดีในเกม แต่จะให้สมบูรณ์แบบการยืนดูลูกฟุตบอลมันไม่ใช่แบบนั้น คุณรู้ว่าบรูโน่เป็นอย่างไร ทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องการเล่น ไม่มีการเข้าสกัดบอล คุณไม่จำเป็นจะต้องถกแขนเสื้อแล้วเล่นสกปรกขนาดนั้น แค่เล่นเวลาได้บอลเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เหมาะกับนักเตะแบบเขา ผมคิดว่าเขาเก่งมากตอนที่เขามาร่วมทีมแมนยูไนเต็ด เขาทำให้ทีมมีความสดชื่น เขาพล่านไปทั่วทั้งสนาม แอสซิสต์และทำประตู ดูเหมือนว่าเขาทำงานหนักเพื่อทีม